พระเยซูเจ้าไล่ผีออกจากสองคน และทำให้เขาเข้าสังคมได้ พระเยซูเจ้าเป็นเจ้านาย ทั้งในสวรรค์และบนแผ่นดิน พระองค์รักษาทั้งกายและวิญญาณ เมื่อพระเยซูเจ้าอยู่ผีปีศาจต้องไป ก่อนนี้ทั้งสองคนนอนในหลุมศพ และใช้สุสานเป็นบ้าน แต่เมื่อพระเยซูเจ้าไล่ผีออกไปแล้วพวกเขาก็เข้ามาอยู่ในบ้านในหมู่บ้านและมีความสัมพันธ์กับสังคมอีกครั้งหนึ่ง ปิศาจมักจะสร้างความเดือดร้อนให้ทุกคนที่เป็นคนดี เพื่อแผ่บารมีให้คนกลัว แต่เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือปิศาจซึ่งเป็นสิ่งสร้างของพระเจ้าก็มีพระเจ้าพระผู้สร้าง